ทำไมถึงไม่เลิกคบไปเลยอ่ะ
คือณตอนอายุตอนนั้นนะเวลาเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ยังจะอยากสู้และปกป้องความจริงมันก็ยังอยู่ในใจมาตลอดว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวเจอมันก็ต้องหนีเราอีกแล้วเวลามันเห็นหน้าเรามันลุกออกไปเลยแบบ
มีกูต้องไม่มีมะปราง
เขา เหมือนจะ เขาเหมือนจะอยู่เป็นกลุ่มใหญ่เว้ยเราจะเหมือนเป็นหนึ่งคนที่แบบโดนแบนเดินเข้าไปแล้วแบบทุกคนแบบมองแปลกๆคนแบบ
รู้สึกผิดเลยตอนเนี้ย
มองแปลกๆเก็บมาหลายปีมากเว้ยมันเหมือนแบบเราอะ <coughs> แป๊บนึงเราเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะอยู่แบบไม่มีกลุ่มเพื่อนเว้ยเขาจะกลุ่มใหญ่มากๆเราจะโดนแบบมอง แป๊บนึงมองเหมือนแบบว่าทำอะไรผิดตลอดเว้ยเวลาไปงานก็แบบโดนมองเพื่อนแบบซุบซิบกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าด่ามาด่ากูเลยอะเฮ้ยโอเคมากเลยนะมันจะได้จบพอมันไม่มีการคุยกันอะมันเลยแบบทำให้เรื่องมันสะสมมันแรงกว่าเดิมหรืออะไรเงี้ยมันจะแบบ เขาจะเข้าใจกูได้ไหมสักวันนึงอะไรเงี้ย
ค่ำคืนนั้นจบยังไง
ก็เหมือนขอโทษกันเราไม่รู้ว่าแบบการเป็นคนแบบนั้นมันก็มีผลเสียนะ
วันนั้นนะเราก็พูดกับมะปรางตรงๆเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยที่รู้สึกแบบนี้เพราะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะรู้สึกว่าเราไม่โอเค
สิ่งที่เขาเจอมาเราก็ไม่รู้ไงมัน suffer แค่ไหนถึงทำให้เขาอะคิดกับเราแบบนี้แต่พอเราเข้าใจเขาแล้วอะเราก็อยากให้เขาแบบเข้าใจเราเหมือนกันคือพยายามจะแบบบอกให้มันละเอียดที่สุดแหละให้เราจะนึกออกได้นะถ้าบอกไปแล้วมึงยังเกลียดกูอะอันนี้ถือว่าแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คือโอเคแล้วแล้วก็คือกูก็ไม่เกลียดมึงด้วยมันคงจบแล้วแหละแล้วกูก็หมดหน้าที่กูละนะตรงนี้
ไม่พูดแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็
หลังจากนั้นก็ยาวเลย
ยาวแบบ